เมื่อไหร่เขาจะมาครับเนี่ย
เฮ้ยรอก่อนสิ คุณ รอเป็นเพื่อนเขาหน่อย
เอ๊ะแล้วพี่อ้วนถอดหน้ากากไงอะ
เออกดใช้นะฮะกดตรง ไอ้ทำมือเป็นรูป F2 แล้วก็กดใช้นะฮะ
เฮ้ยผมไม่มีหน้ากากอะ ยังไม่ซื้อมั้ง
โอ้ ต้องไปซื้อ โอ้ไม่มาจริงเหรอวะ
โอเคครับมาแล้วครับ
คุณครับ
ครับผม
คุณเมื่อกี้คุณโชว์ผมอ่ะ
ครับเอาเท่าไหร่ครับ
ผมขอ500ได้ปะ
ได้ครับ
765ครับ
เอ๊ะเอาจริงเหรอพี่ชาย
ใช่เอาจริงเนี่ย
คันนอนเตียงมา100เดียวเองนะ
ไม่แต่ผมเจ็บตัวไง
โอ้โห
สาม
ผมก็
300 อ่ะ
คัน
สามร้อย 300ก็ได้ครับ
300อ่ะ
คุณต่อยพี่ครับต่อยพี่ผมครับ
สอง
เนี่ยครับผมเป็นยูทูบเบอร์นะเนี่ยดูกล้องเนี่ยกล้อง
สอง
ผมถ่
จริงเหรอ
ติดตามเลยนะใช่
ายคลิปไว้นะครับผมมีหลักฐานนะครับ
เฮ้ยอย่าถ่ายครับอย่าถ่าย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 
ไม่ได้ครับคุณต้องคืนเขาก่อนครับ
อย่าถ่ายครับอย่าถ่าย
ผมลงสื่อโซเชียลนะครับ
ใช่ 300 ก็ได้ครับ765
โอ้โห <laughs> โอเคครับ
765 300ครับ เอ๊ะ100เองเหรอ
เอ้ยเขาให้เท่าไหร่อ่ะเขาให้คุณเท่าไหร่อ่ะ
100อ่ะ
เหรอ
โอ้ไม่คุ้มเลยว่ะ
เอ้ยเขาหนีไปแล้วอ่ะ
รอตั้งนาน
เขาหนีไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรปล่อยเข้าไปรถคันสีแดงใช่ปะ
ใช่ใช่รถสีแดงคนนี้ผมจำได้อยู่
รถเต่าสีแดง โอเค เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวเจอเดี๋ยวทวงอีก
เขาจ่ายไม่ครบนะเขาจ่ายไม่ครบนะ
ใช่เอ้ยรถทองรถหรูว่ะคุณสนใจปะ
ไหน คนไหนคันไหนเนี่ยนะคันเนี้ยนะ
ทำเป็นแบบถ่ายคลิปทำบุญแบบขอตังค์ไงเฮ้ยถ่ายคลิปทำบุญดีกว่าโอเคไหมถ่ายคลิปทำบุญ
เฮ้ย เออเนี่ย
ได้ปะ
ได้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 อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวคุณมาคุยกับผมตรงนี้ก่อนคุยกับแกหน่อย
อ่า
โอเคครับโอเคครับเดี๋ยว
อ่า
คุณเดินไป แบบไปขอทำบุญเนี่ยขอแบบเออทำบุญให้คนแก่หน่อยให้คนอ้วนหน่อยเงี้ย
อ่าอ๋อแบบค่อยเซอร์ไพรส์อะไรเหรอ
เออเดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอไว้
ทำบุญด้วยซานต้าโอเคโอเค
เอออย่างเงี้ยเดี๋ยวผมคุณเดี๋ยวคุณอย่ารีบดิ เดี๋ยวเราเลือกก่อนดีเราเลือกก่อนว่าเราจะไปตรงไหนบ้างเนี่ย
อ่าฮะ เออเอาตรง
เดี๋ยวเราไปตรงนู้นก่อนไหมนะเดี๋ยวเราไป ตรงตึกแถวๆตึกก่อนรอบๆตึกก่อน
ได้เดี๋ยวตื่นก่อนโอเค
โอเค ไปไปลูกไป เราจะทำบุญ อือหือแหมพี่แกอ้วนก็วิ่งเร็วเหมือนกันเนี่ยเฮ้ยถือกล้องถือกล้องถือกล้อง เออ เดินวิ่งตามวิ่งตามวิ่งตาม เฮ้ยเขาได้ <laughs> โอ้วิ่งตามจากห้องน้ำเลยป่ะน่ะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
นี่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 
สนใจร่วมทำบุญให้กับเด็กยากไร้ป่ะครับ
ใครยากไร้ครับผม
เออเด็กยากไร้ครับคนบนดอยอะไรแบบเนี้ย
พาผมไปดูเด็กหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โหมันไกลนะชนบทเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ไกล ไม่ไกลมากเลยอ่ะคุณ
เดี๋ยว ผมอยากไปดูเด็กอะครับ
ที่ผมรักเด็กมากเลยนะ
นะสัก200ก็ได้ ใจบุญหน่อย765ครับ765ได้ปะ
ได้ได้ได้
ได้ยูทูบเบอร์ไงผมยูทูบเบอร์ เนี่ยถ่ายให้เด็กเด็กยากไร้ดู เขาได้ซึ้งน้ำใจพวกคุณไงเจอคุณแบบ
อันนี้เดี๋ยวอันนี้มาตั้งด่านรอหน้าห้องน้ำเลยเหรอครับ
รักเลย โอ้ไม่ครับที่ผมจะไปตามคนนั้นอ่ะ เฮ้ยคุณทำอะไรกันสองคนในห้องน้ำอ่ะ
<laughs>
แปลกๆนะเนี่ย
ไม่ครับคือ
อุ้ย 20ก็ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ ขอบ
ตามศรัทธาใช่ไหมหนุ่ม
ขอบคุณมากครับตามศรัทธา คุณเสื้อแดงครับพอจะมีปะ
น้องผมทำกับผมไงคนละ10 บาท
โอ้โหโอเค เดี๋ยวคุณครับ
เฮ้ย โอ้โห
คุณครับ
เฮ้ย
เหรอครับ
ว่าครับ
อ่ะ
สนใจทำบุญปะครับ
ได้ครับ
เ765ครับแล้วแต่ศรัทธาเลยครับ765แล้วแต่
เท่าไหร่นะ
ใกล้ไปใกล้ไป
ศรัทธาครับ
ดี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 เล่นเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อนเลยเออ
ไอ้หนุ่ม
ครับผม
เมื่อกี้น้องบอกมาว่า เองตีตู้เซฟแล้วอ่ะ
ฮะ
แต่เองมาไล่ขอเงินบริจาคคนในเมืองเหรอ
ยังไม่ตียังไม่ตี
กระเป๋าเลยนะ
765ครับ765ยังไม่ตีแค่ขายนะเฉยๆเอ้ยว่าแต่คุณรับแร่ปะแร่คริสตัลอะไรแบบเนี้ย
เอ้ยไม่ใช่หรอกมั้ง
ติดตั้นอะไรอ่ะ
คริสตัลผมมีคริสตัลเขียวอะตอนนี้กับคริสตัลน้ำเงิน
เท่าไหร่อ่ะ
คริสตัลเขียวผมรับ210
เออ แป๊บนึงนะ
อะไรครับเนี่ยธุรกิจอะไรครับเนี่ย
ครับ
อันนี้คือรับใช่ไหม
รับเอ้ยไม่ครับรับอันนี้ขายครับ
อืมยังอ่ะตอนนี้ยัง
อ่าโอเคครับ
โอเคขอบคุณครับ
คุณไม่
พี่ว่า
ได้มา25 บาทเองว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับเราแบบค่อยๆทยอยได้ดีกว่า เราอย่าไปเอาทีเดียว เราอย่าไปขอเขาทีเดียวไงเดี๋ยวแบบเด็กบนดอยเขาไม่เอาอะไรเยอะหรอกพี่
โอ้โห จบไหมครับวันเนี้ย
กล้องครับอย่าออกกล้องครับ
ครับผม
อ๋ออย่าเอากล้องเหรอครับ
ผมน่ารักไหม
เอาเดี๋ยวกล้อง
โอเคไม่ต้องมาใกล้ก็ได้ครับเดี๋ยวมันเห็นสิวครับเดี๋ยวเห็นสิวครับไกลๆก็ได้ครับ
ผมหน้าใสไร้สิวนะ
อ๋อแต่ข้างหน้าแต่หน้าคุณมีรอยขีดสีดำนะคุณใช้โฟมล้างหน้าอะไรครับเนี่ย
อ๋อ เกลืออยู่แล้วครับ
เฮ้ยยาสีฟันหรือเปล่านั่นอ่ะ
ได้แค่10 วันครับ
<laughs> ได้ยาสีฟันหรือเปล่า
เดี๋ยวได้ เออสวัสดีครับ
Hey yo, your YTJ man.
โย
โย โย
Hey yo man.
โย
สวัสดีครับ
นะครับเนี่ย
ไอ
Skirt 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 man.
อ๋อพี่อ้วนครับเป็นยูทูบเบอร์พี่อ้วนเป็นยูทูบเบอร์ครับ
เป็นแรปเปอร์วะครับ
โย
Yeah, hey yo man.
ใช่ สนใจสนใจบริจาคบริจาคมาครับสนใจ
อันนี้ไม่ถึงคริสต์มาสเลยนะครับ
เออ
บริจาคให้วัดป่ะ
เฮ้ย
ยังไม่ถึงคริสต์มาสเลยนะครับ
สนใจบริจาคให้วัดป่ะครับ
วัดอะไรครับเนี่ย
ไม่ได้ปลอมตัวมาวะ
วัดได้ใจถึงครับ
ใช่เลย
โอ้ยวัดอะไรนะครับขออีกทีนึงวัดอะไรนะครับ
วัด
วัดสายตาประกอบแว่น
อ้าวเมื่อกี้คนละวัดแล้วครับไม่ให้แล้ว
เอ้าผมว่าเราไปเถอะไม่น่ารุ่งอ่ะ
นี่คุณมาทำสายทำสารคดีหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ครับใช่ แต่ดีสัตว์โลกน่ารักครับ
อะไรครับ อันนี้คือตัวอะไรครับหน้าผมเนี่ย เดินไปหลังกล้องละนั่นตัวอะไรครับ
คุณก็เกินไปนะ คุณว่าให้ผมแบบนี้ผมเรียก200นะ
ทั้งตัวผมมีอยู่20คุณจะเอาปะล่ะ
เอามา
อยู่ในบัญชี
765 ครับ765
อยู่ในบัญชีดิ
โอนมา
<laughs> เกะกะรถเขาซะด้วยพี่อ้วนถอยรถก่อนพี่อ้วนถอยรถก่อน
อุ้ย100
ผมเห็นเหตุการณ์ผมเห็นเหตุการณ์
คุณชวนผมนะ
อันนี้คุณชนเขานะ
ผมขอโทษครับผมขอโทษครับ
อันนี้คุณชนเขานะเขาแขนหักนะเมื่อกี้ผมว่าเขาขาหัก
200 พอ200 พอ 200พอ200พอ 765
เมื่อกี้
คุณนี่หิวตังค์นะครับจริงๆมัน
ที่ผม
765
ใช้100เดียวนะครับรักษา
ไม่เป็นไรครับ200พอ765 200พอ
มันใช้100เดียวนะครับรักษา
เฮ้ย200 765 200ครับ
ร้อยเดียวพอแล้วพี่ร้อยเดียวพอแล้วรักษาพี่แค่ร้อยเดียวพอ
Hey yo man
110
โยโย่
ถ่ายทำสารคดีเว้ยร้าน
yo
765โอ้โห 100
สารคดีปล้นตังกันเนี่ยนะ
100คุณชวนผมอ่ะ
เออใช่อันนี้ฝึกเป็นโจรหรือเปล่าครับผมว่าเลิกถ่ายสารคดีแล้วเป็นโจรนะครับ
เออเดี๋ยวผมสอนมาเอาปะผมถ่ายได้คนละพันคนละพันสองพันเอาปะ
เอาปะ
ใช่เหรอ
ใช่
เออเนี่ยเริ่มจากคุณก่อนเลย
เออ
นี่มันโจรฝึกหัดไงโจรฝึกหัดไง
คุณชื่ออะไร
ถ้าผมไม่มีกล้อง ผมน่าจะได้เยอะกว่านี้นะ
กระทืบแม่งเลยปะล่ะ
เอาเลยปะ
เฮ้ย
ผมเปิดให้
อะไรปะล่ะ
เอาเลยปะผมเปิดให้
อย่าทำผมเลยครับอย่าทำผมเลยครับผมทีมงานเขาเฉยๆครับผมไม่มี
<laughs>
อ๋อ
เจตนาอะไรอยู่แล้วครับ
อ๋อ
เอากล้องลงครับเอากล้องลงครับไม่งั้นผมกระทืบ
เอากล้องลงครับเอากล้องลงครับ
ปิดกล้องครับปิดกล้องครับหนู
ปิดกล้องครับ
ปิดแล้วปิดแล้ว
ดีมากครับ อันดับแรกเราต้องไปเจอคนแบบนี้ก่อนใช่ไหมพอเจอคนอ้วนแบบนี้ก็รู้ไหมทำอะไรต่อ ต่อยแล้วก็หนีเลยไปแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้
เดี๋ยวผมเอามาเอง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 
ยคุณ
มีหลักฐานนะผมมีหลักฐานนะผมมีหลักฐานนะ 100 100 765มา
ขอโทษครับขอโทษครับ อะไรครับอะไรครับ
ไม่โดนคุณนะครับเมื่อกี้ไม่โดนคุณเลยโดนน้องผมครับ
เออ
100
ผมฝากครับ
เอ้ยถือกล้องแล้วไม่ครับไม่มี
765ครับ
ผมฝากครับ
อะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิด
ไปดีกว่า
ไปแล้วครับเจอกันครับ
พี่อ้วนไปเราไม่ต้องไอ้นี่ว่ะเดี๋ยวเราไปนี่พี่อ้วนเราไปวางแผนไหมนี่ หลังห้องน้ำหลังห้องน้ำ
อ่า
โอ้ยพี่เหม็นขี้ว่ะ
โอ้โห
เหม็นขี้ว่ะ พี่เอางี้ว่ะพี่เราไปตรงที่แบบ
กินโคตรเหม็นนะ
ยังไงอะแถวนี้คนมันก็เยอะอยู่นะมันมีตรงไหนไหมที่คนเยอะเนี่ยโรงพยาบาลไหม เฮ้ยโรงพยาบาลไม่ได้ดิโรงพยาบาลไม่ได้ดิ
อ่ะก็ได้โรงพยาบาล ได้ ได้ขอได้
เนี่ยเออพี่เราแบบ ไอเนี่ยได้ไหม
เคยขอละโรงพยาบาลอ่ะ
คุณแบบต้องเจ็บตัวก่อนอะต้องเดินกระเพกก่อนอะ
นั้นชกมา
โอเคพี่เดี๋ยวชกตรงไหนอะ
ชกมาเลยสักสี่หมัด
ตอนนี้เลือดพี่เท่าไหร่อะ
เธอสี่หมัดพอ
อ่ะผมขออนุญาตต่อยนะ
อ่า อ่าโอเค อาชีพไปละ เรียบร้อยโดนเรียกแน่500คุณอ่ะ หยอกหยอก
เฮ้ยเฮ้ยผมทีมงานคุณนะ
อีกสองครั้ง
เลือดคุณเท่าไหร่เนี่ย
อีกสองครั้ง อืมเอ้ยอีกครับอีกสองครั้งอีกสองครั้งน่าจะพอดี โอเคอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
เป็นไงเท่าไหร่แล้วพี่เท่าไหร่
ลองเดินดู โอ้ยังยังเอาอีกเอาอีก
เอ้ย โอ้โหพี่ไม่ตายเลยเหรอเนี่ย
ไม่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  โอ้ย ทางนี
โอ้ย
้ <laughs> เดี๋ยวครับโอ้ยสองรอบสองรอบเบิ้ลหมัดเลย
เฮ้ย เป็นไงเป็นไงเลือดเท่าไหร่พี่
อีกยังครับ29
อีกหมัดนึง
อ่ะอีกหมัดหนึ่งไป หนึ่ง สอง สามโอเคพอพอ
โอ้ยเกือบตาย
ขอ100ได้ปะ
อื
เออ
เอาชิบหายไปละ <laughs> เขาไปแล้ว พี่อ้วนพี่อ้วนใจเย็นดิ
แม่งไม่ให้
พี่อ้วนนี่เอางี้พี่ขอ25คนพอแบบถ้าขอเยอะไปเลยอ่ะมันจะถูกสงสัยไง
โอ้ได้ได้ได้
เอ้ยเราก็ค่อยๆขอไงแบบขอค่ารักษาหน่อยครับที่คนละ20อย่างเงี้ย
โอเคโอเคป่ะ
โอ้ยการถ่ายทำอะไรครับเนี่ยโอ้ย
ชนครับชนเดี๋ยวชนตายเลยเดี๋ยว
เฮ้ยคุณ
อืมไม่ใช่แล้ว
ตามผมโดนเฮ้ยคันเนี้ย
ผมไม่ต้องครับอย่ามาหลอกผมไม่ยาก
ตามผมโดนตามผมโดน
อืมฮึฮึฮึ
100ครับ
โอ้โห
ไปไป
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เออกดจัด
เออรถเอารถก่อนเอ้ยนี่รถใครเนี่ยพี่รถพี่เหรอ
เราเนียนด้วยเฮ้ย เราเนียนขึ้นได้ปะ
พี่อ้วน
ค่าส่ง โอเคแป๊บหนึ่งนะคือผมมีงานอะ
พี่ เหรอโอ้ไม่ได้ไปถ่ายทำแล้วดิ
โอเค เจอกันครับ
ไปเจอกันเจอกัน
เฮ้ยแป๊บนึงไปส่งที่พาวหน่อย
เอาแล้วไม่เอารถพี่ไปเหรอ
รถรถหายไปไหนไม่รู้
พาวเหรอ
เฮ้ยไม่โรงพยาบาลโรงพยาบาล
โอเคขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยพี่ แล้วโรงพยาบาลอยู่แถวไหนวะ โรงพยาบาลไหนอะ
เดี๋ยวมา โรงพยาบาล ด่วนด่วนด่วน
โอ้พี่ด่วนไม่ได้หรอกรถมันเร็วได้แค่นี้ เอ้ย นี่ไงเกือบได้เก็บค่าเสียหายแล้วไง
โอ้ทำไม ใช่ทำไมไม่ตัดหน้าไปเลยวะ
<laughs> ตะกี้รถเขามันผ่านไปก่อนไง
อุ้ยอุ้ยรถตู้รถตู้ลุงหนอน
สรุปก็คือเดี๋ยวพี่โดนต่อยฟรีใช่ไหมเดี๋ยวผมต่อยฟรีใช่ไหม
เฮ้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเนียน
ไม่พี่ได้ตังค์ไปเป็นแสนเป็นล้านแล้วรวยแล้วบ้างเนี่ย
ไม่เป็นไรจอดเอ้ยไปทางขวาเลยไปทางขวา
โอเค
ขวาไอ้ซอยเนี้ยซอยข้างหน้า
ใช่ไหม
อ่ะฮะตรงไปเลยตรงไปเลย โอเคเนี่ยไงรถ
อะอันนี้เหรอรถพี่มาจอดไว้นี่
ใช่ใช่ตอนนั้นปล้นรถหน้าไอ้ตรงเนี้ยโรงพยาบาล ได้มอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่ง
เอามอไซค์ไปของพี่เหรอ
มอเตอร์ไซค์ไม่ไม่ไม่อันนี้คันผมแต่ว่ามอเตอร์ไซค์ผมปล้นไปขายแต่ว่าได้มา500เอง
โอ้โห ทำไมมันถูกอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรคุ้มอยู่ไม่ใช่รถเรา
โอเคไว้เจอกันนะเจอกันครับ
เจอกันครับ
ขับรถดีๆครับโอเคนะครับท่านผู้ชมก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละ นะก็จบไปเลยแล้วกันแล้วสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับใครที่ ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ให้กำลังใจให้ผมกับพี่อ้วนคนนั้นด้วยนะครับสำหรับใครที่เล่นอยู่ในประเทศนี้เจอพี่อ้วนเขาก็ นะเขาก็รู้อยู่ <laughs> เขาก็รู้อยู่นะครับว่าเขาเป็นคนยังไงอ่ะก็อย่าไปถือสาเลยนะครับก็เล่นสนุกสนุกอะเนาะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้สวัสดีครับ